สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดิฉันนางสาวศิริรัตน์ภูมิรินทร์ชื่อเล่นว่าฝนชื่อพม่ามตีนิจอค่ะ
ผมนายภัทรพงษ์บุญธรรม ชื่อเล่นว่าแทน ชื่อภาษาพม่าคือโกลามินอาวครับ
ค่ะ ในบทที่แล้วนะคะ เราได้เรียนรู้บทสนทนาเรื่องกิจวัตรประจำวันไปแล้ว แล้วในบทนี้นะคะ เราจะเรียนรู้เรื่องอะไรคะคุณแทน
ในบทนี้นะครับเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับ ฤดูกาลครับ เราไปดูบทสนทนาของบทนี้กันเลยดีกว่าครับ
ค่ะ
မြန်မာပြည်မှာ ဥတု ဘယ်နှဥတုရှိသလဲ။
သုံးဥတုရှိပါတယ်။
ဘာတွေရှိသလဲ။
နွေဥတု မိုးဥတုပြီးတော့ ဆောင်းဥတုပါ ထိုင်းပြည်ရော။
အတူတူပါပဲ။ ထိုင်းလည်း သုံးဥတုရှိပါတယ်။ မြန်မာပြည်မှာ ဆောင်းဥတု ဘယ်လက ဘယ်လအထိလဲ။
နိုဝင်ဘာလက ဖေဖော်ဝါရီလအထိပါ။
မိုးဥတုနဲ့ နွေဥတုရော။
မိုးဥတုက ဇူလိုင်လက အောက်တိုဘာလအထိ နွေဥတုက မတ်လက ဇွန်လအထိပါ။
ရှင်ဘယ်ဥတုအနှစ်သက်ဆုံးလဲ။
မိုးဥတုကို အနှစ်သက်ဆုံးပဲ။
ဘာကြောင့်လဲ။
အပင်တွေ စပါးတွေ စိုက်လို့ရတယ်။ ပတ်ဝန်းကျင်အခြေအနေ စိမ်းနေတာပဲ။ ခင်ဗျားရော ဘယ်ဥတုအကြိုက်ဆုံးလဲ။
ကျမက နွေဥတုအကြိုက်ဆုံးပဲ။
ပန်းတွေပွင့်ပြီး ငှက်တွေချိုချိုသာသာအော်တတ်တယ်။
နွေဥတုရောက်ရင် မြန်မာတပြည်လုံးခန်းခြောက်သလား။
တချို့ဒေသပဲ ဥပမာ ပုဂံမှာ ခန်းခြောက်တယ်။
မိုးဥတုရောက်ရင် နှစ်တိုင်းရေကြီးသလား။
တခါတလေ ရေကြီးတယ်။ နှစ်တိုင်းမဟုတ်ပါဘူး။
ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ ในส่วนของบทสนทนาในเรื่องของฤดูกาลนะคะ ก็เป็นบทสนทนาที่แบบน่าสนใจอีกบทหนึ่งเลยนะคะคุณแทน
ใช่แล้วครับ
ค่ะ งั้นเราไปดูคำศัพท์ที่น่าสนใจกันเลยดีกว่าค่ะ
ปี ปี ประเทศ
ရာသီဥတု ရာသီဥတု ฤดู อุดุ อุดุ ลักษณนามของฤดู
နွေရာသီ နွေရာသီ ฤดูร้อน ဆောင်းရာသီ ဆောင်းရာသီ ฤดูหนาว မိုးရာသီ မိုးရာသီ ฤดูฝน เพพอวารีละ เพพอวารีละ เดือนกุมภาพันธ์ เอปีละ เอปีละ เดือนเมษายน เอ้าโตบาละ เอ้าโตบาละ เดือนตุลาคม ซันนวารีละ ซันนวารีละ เดือนมกราคม ซูนละ ซูนละ เดือนมิถุนายน แซตตินบาละ แซตตินบาละ เดือนกันยายน ซะปี ซะปี เริ่ม เริ่มจาก อธิ อธิ ถึง ตะโลง ตะโลง ใช้กำกับคำนาม แปลว่าทั่ว จะเย้า จะเย้า ถึง ตกถึง เอ เอ หนาว หนาวเย็น อุปมา อุปมา เช่น ตัวอย่าง ต่อต่อ ต่อต่อ ค่อนข้าง อแทดปาย อแทดปาย ทางเหนือ เอาปาย เอาปาย ทางใต้ ปู่ ปู่ ร้อน อากาวโซง อากาวโซง ดีที่สุด หน่วยอูหยาตี หน่วยอูหยาตี ต้นฤดูร้อน อาใจโซง อาใจโซง ชอบที่สุด นิดแตด นิดแตด ชอบ ชื่นชอบ บ่าเจ้าแล บ่าเจ้าแล ทำไม โมหยวา โมหยวา ฝนตก มัน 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 สม่ำเสมอ
နှစ်တိုင်း နှစ်တိုင်း ทุกปี
อทูตพิน อทูตพิน โดยเฉพาะ โมข่าว โมข่าว ฝนแล้ง
เป็นยังไงกันบ้างครับคำศัพท์ไม่ยากกันเลยใช่ไหม ก็ทุกคนอย่าลืมไปฝึกกันเยอะๆนะครับ ส่วนช่วงนี้เราจะพาทุกคนไปดูโครงสร้างบทสนทนาเรื่องฤดูกาลครับ ไปดูกันเลยครับ
ตัวอย่างประโยคสนทนาบทที่สอง
မြန်မာပြည်မှာ ဥတုဘယ်နှဥတုရှိသလဲ။
ที่ประเทศพม่ามีฤดูกี่ฤดู
မြန်မာပြည်မှာ ဥတုဘယ်နှဥတုရှိသလဲ။
မြန်မာပြည်မှာ ဆောင်းဥတုဘယ်လကဘယ်လအထိလဲ။
ที่ประเทศพม่าฤดูหนาวเดือนไหนถึงเดือนไหน
မြန်မာပြည်မှာ ဆောင်းဥတုဘယ်လကဘယ်လအထိလဲ။
ที่ประเทศพม่าฤดูหนาวเดือนไหนถึงเดือนไหน
မြန်မာပြည်မှာ ဆောင်းဥတုဘယ်လကဘယ်လအထိလဲ။
နိုဝင်ဘာလကဖေဖော်ဝါရီလအထိပါ။
ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถึงเดือนกุมภาพันธ์
နိုဝင်ဘာလကဖေဖော်ဝါရီလအထိပါ။
ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถึงเดือนกุมภาพันธ์
ရှင်ဘယ်ဥတုအနှစ်သက်ဆုံးလဲ။
คุณชื่นชอบฤดูไหนที่สุด
ရှင်ဘယ်ဥတုအနှစ်သက်ဆုံးလဲ။
คุณชื่นชอบฤดูไหนที่สุด
ရှင်ဘယ်ဥတုအနှစ်သက်ဆုံးလဲ။
မိုးဥတုကိုအနှစ်သက်ဆုံးပဲ။
ชื่นชอบฤดูฝนที่สุด
မိုးဥတုကိုအနှစ်သက်ဆုံးပဲ။
ชื่นชอบฤดูฝนที่สุด
မိုးဥတုကို အနှစ်သက်ဆုံးပဲ။
အပင်တွေစပါးတွေစိုက်လို့ရတယ်။ပတ်ဝန်းကျင်အခြေအနေစိမ်းနေတာပဲ။
สามารถปลูกต้นไม้ ปลูกต้นข้าวได้ สภาพแวดล้อมเขียวชอุ่ม
အပင်တွေစပါးတွေစိုက်လို့ရတယ်။ပတ်ဝန်းကျင်အခြေအနေစိမ်းနေတာပဲ။
สามารถปลูกต้นไม้ ปลูกต้นข้าวได้ สภาพแวดล้อมเขียวชอุ่ม
အပင်တွေ စပါးတွေ စိုက်လို့ရတယ်။ပတ်ဝန်းကျင်အခြေအနေစိမ်းနေတာပဲ။
ကျမကနွေဥတုအကြိုက်ဆုံးပဲ။
ดิฉันชอบฤดูร้อนที่สุด
ကျမကနွေဥတုအကြိုက်ဆုံးပဲ။
ดิฉันชอบฤดูร้อนที่สุด
ကျမကနွေဥတုအကြိုက်ဆုံးပဲ။
ပန်းတွေပွင့်ပြီးငှက်တွေချိုချိုသာသာအော်တတ်တယ်။
ดอกไม้บาน หมู่นกส่งเสียงไพเราะ
ပန်းတွေပွင့်ပြီးငှက်တွေချိုချိုသာသာအော်တတ်တယ်။
ดอกไม้บาน หมู่นกส่งเสียงไพเราะ
ပန်းတွေပွင့်ပြီး ငှက်တွေချိုချိုသာသာအော်တတ်တယ်။
မိုးဥတုရောက်ရင်နှစ်တိုင်းရေကြီးသလား။
เมื่อถึงฤดูฝน น้ำท่วมทุกปีไหม
မိုးဥတုရောက်ရင်နှစ်တိုင်းရေကြီးသလား။
เมื่อถึงฤดูฝน น้ำท่วมทุกปีไหม
မိုးဥတုရောက်ရင် နှစ်တိုင်းရေကြီးသလား။
တခါတလေရေကြီးတယ်။နှစ်တိုင်းမဟုတ်ပါဘူး။
บางปีน้ำท่วม ไม่ใช่ทุกปี
တခါတလေရေကြီးတယ်။နှစ်တိုင်းမဟုတ်ပါဘူး။
บางปีน้ำท่วม ไม่ใช่ทุกปี
တခါတလေရေကြီးတယ်။နှစ်တိုင်းမဟုတ်ပါဘူး။
မြန်မာပြည်မှာ ဥတုဘယ်နှဥတုရှိသလဲ။
သုံးဥတုရှိပါတယ်။
ဘာတွေရှိသလဲ။
နွေဥတု မိုးဥတုပြီးတော့ ဆောင်းဥတုပါ။ထိုင်းပြည်ရော
အတူတူပါပဲ။ထိုင်းလည်းသုံးဥတုရှိပါတယ်။မြန်မာပြည်မှာဆောင်းဥတုဘယ်လကဘယ်လအထိလဲ။
နိုဝင်ဘာလကဖေဖော်ဝါရီလအထိပါ။
မိုးဥတုနဲ့နွေဥတုရော။
မိုးဥတုကဇူလိုင်လကအောက်တိုဘာလအထိနွေဥတုကမတ်လကဇူလအထိပါ။
ရှင်ဘယ်ဥတုအနှစ်သက်ဆုံးလဲ။
မိုးဥတုကိုအနှစ်သက်ဆုံးပဲ။
ဘာကြောင့်လဲ။
အပင်တွေစပါးတွေစိုက်လို့ရတယ်။ပတ်ဝန်းကျင်အခြေအနေစိမ်းနေတာပဲ။ခမရရောဘယ်ဥတုအကြိုက်ဆုံးလဲ။
ကျမကနွေဥတုအကြိုက်ဆုံးပဲ။
ပန်းတွေပွင့်ပြီးငှက်တွေချိုချိုသာသာအော်တတ်တယ်။
နွေဥတုရောက်ရင်မြန်မာတပြည်လုံးခန်းခြောက်သလား။
တချို့ဒေသပဲ။ဥပမာပုဂံမှာခန်းခြောက်တယ်။
မိုးဥတုရောက်ရင် နှစ်တိုင်းရေကြီးသလား။
တခါတလေရေကြီးတယ်။နှစ်တိုင်းမဟုတ်ပါဘူး။
โครงสร้างที่1นะคะ
မြန်မာပြည်မှာ ဥတုဘယ်နှဥတုရှိသလဲ။
မြန်မာပြည်မှာ ဥတုဘယ်နှဥတုရှိသလဲ။
ที่ประเทศพม่ามีฤดูกี่ฤดู
เป็นโครงสร้างประโยคที่ใช้ถามว่าที่ประเทศจุดจุดจุดมีฤดูกาลกี่ฤดู จากโครงสร้างนะคะคำในช่องแรกจะเป็นชื่อประเทศ ซึ่งถ้าเราต้องการถามถึงประเทศอะไร เราก็จะนำชื่อประเทศนั้นมาใส่ตรงช่องแรกนี้ได้เลยค่ะ ช่องถัดมาคือคำว่าปี แปลว่าประเทศ ช่องถัดมาคือคำว่ามา เป็นคำวิภัตติที่ใช้กำกับสถานที่ แปลว่าที่ ถัดมาคือคำว่า ยาตีอุตุ แปลว่าฤดูกาล ช่องถัดมาคือคำว่า แบนะ แปลว่ากี่ ตามด้วยคำว่า อุตุ เป็นคำลักษณะนามของฤดู และตามด้วยคำว่า ชิ แปลว่ามี และปิดท้ายด้วยคำว่า ตะแล เป็นคำกำกับคำถามนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ เช่น ถ้าเราจะถามว่า ที่ประเทศเมียนมามีฤดูกาลกี่ฤดู เราก็นำคำว่า เมียนมาที่แปลว่าเมียนมามาใส่ตรงช่องแรกนะคะ ก็จะได้ประโยคว่า เมียนมาปีหมา ยาตีอุตุ แบนาอุตุชิตะแล โครงสร้างที่2
နိုဝင်ဘာလက ဖေဖော်ဝါရီလအထိပါ။
နိုဝင်ဘာလက ဖေဖော်ဝါရီလအထိပါ။
ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถึงเดือนกุมภาพันธ์
เป็นโครงสร้างประโยคที่ตอบว่า เริ่มจากเดือนจุดๆๆถึงเดือนจุดๆๆในช่องแรกนะคะ คือชื่อเดือนที่เราต้องการตอบ ช่องถัดมาคือคำว่าละ แปลว่าเดือน ถัดมาคือคำว่าซะปี แปลว่าเริ่มจาก และตามด้วยช่องถัดมา คือชื่อเดือนที่เราต้องการตอบ ตามด้วยคำว่าละอีกครั้ง ตามด้วยคำว่าอาทิ ที่แปลว่าถึง และปิดท้ายด้วยคำว่าบา ซึ่งเป็นคำปิดท้ายประโยคค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราต้องการตอบว่า เริ่มจากเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนเมษายน เราก็นำชื่อเดือนกุมภาพันธ์ไปเติมในช่องแรก แล้วก็นำชื่อเดือนเมษายนไปเติมในช่องที่ 4 ก็จะได้ประโยคภาษาพม่าที่ว่า เพพอวารีละซาปีเอปีละอธิบา โครงสร้างที่ 3 เป็นโครงสร้างประโยคที่ตอบว่า หนาวแค่ทางเหนือ หรือตอบว่า ร้อนแค่ทางใต้ จากโครงสร้างนะคะ ช่องแรกคือคำนามที่เป็นสถานที่ ตามด้วยคำว่าปาย แปลว่าทาง หรือด้าน ถัดมาคือคำว่าหมา เป็นคำกำกับสถานที่ ตามด้วยคำว่าแบ แปลว่าเพียง หรือแค่ ตามด้วยคำกริยา และปิดท้ายประโยคด้วยคำว่าแดค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราจะบอกว่า หนาวแค่ทางเหนือ เราก็จะนำคำว่า အထက် ที่แปลว่าเหนือหรือบน ไปใส่ตรงช่องแรก นำคำว่า เอ ที่แปลว่าหนาว ไปใส่ตรงช่องคำกริยา ก็จะได้ประโยคที่ว่า အထက်ပိုင်မာဘဲ เอแด แปลว่า หนาวแค่ทางเหนือนั่นเองค่ะ โครงสร้างที่ 4
ရှင် ဘယ်ဥတုအနှစ်သက်ဆုံးလဲ။
မိုးဥတုကို အနှစ်သက်ဆုံးပဲ။
ရှင် ဘယ်ဥတုအနှစ်သက်ဆုံးလဲ။
คุณชื่นชอบฤดูไหนที่สุด
မိုးဥတုကို အနှစ်သက်ဆုံးပဲ။
ชื่นชอบฤดูฝนที่สุด
โครงสร้างประโยคที่ว่า จุดจุดจุดที่สุด ในช่องแรกคำว่าอะ กับช่องที่ 3 คำว่าทรง ทั้งสองคำนี้เป็นคำที่กำกับคำวิเศษ แปลว่าที่สุด และในช่องที่ 2 คือคำวิเศษ แล้วปิดท้ายด้วยคำว่าบา กับคำว่าแบนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราจะพูดว่า ดีที่สุด เราก็นำคำว่าเกาที่แปลว่าดี ไปใส่ตรงช่องที่ 2 จะได้ประโยคว่า อากาวทรงบ่าแบ แปลว่า ดีที่สุด ถ้าเราจะบอกว่า เร็วที่สุด เราก็นำคำว่าเมียน ที่แปลว่าเร็ว ไปใส่ตรงช่องที่2จะได้ประโยคว่า အမြန်ဆုံးပါပဲ โครงสร้างประโยคที่5
ပန်းတွေပွင့်ပြီးငှက်တွေချိုချိုသာသာအော်တတ်တယ်။
ပန်းတွေပွင့်ပြီး ငှက်တွေချိုချိုသာသာအော်တတ်တယ်။
ดอกไม้บาน หมู่นกส่งเสียงไพเราะ
เป็นโครงสร้างประโยคที่จะบอกว่าจุดจุดจุดแล้วจุดจุดจุดในช่องแรกจะเป็นคำนามที่1ตามด้วยคำว่าเดวเป็นคำกำกับนามที่เป็นพหูพจน์แปลว่าทั้งหลายตามด้วยคำกริยาของคำนามที่1ถัดมาคือคำว่าปีแปลว่าแล้วตามด้วยคำนามที่2ตามด้วยคำว่าเดวเป็นคำกำกับคำนามที่เป็นพหูพจน์แปลว่าทั้งหลายถัดมาคือคำกริยาของคำนามที่1และปิดท้ายด้วยคำว่าแด ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราจะบอกว่ากบร้องแล้วฝนตกเราก็นำคำว่าพาแปลว่ากบใส่ตรงช่องคำนามที่1นำคำว่าออแปลว่าร้องใส่ตรงช่องคำกริยาของคำนามที่1นำคำว่าโมแปลว่าฝนใส่ตรงช่องคำนามที่2นำคำว่าหยาแปลว่าตกใส่ตรงช่องคำกริยาของคำนามที่2ก็จะได้ประโยคภาษาพม่าว่าพาด้วยออบยี โมด้วยหยาแด โครงสร้างประโยคที่6เป็นโครงสร้างประโยคที่ถามว่าชอบฤดูจุดจุดจุดไหมในช่องแรกคือคำนามที่เป็นฤดูตามด้วยคำว่าโกเป็นคำกำกับกรรมถัดมาคือคำว่านิเต็ดแปลว่าชอบหรือชื่นชอบปิดท้ายด้วยคำว่าตลาเป็นคำถามแปลว่าไหม ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราอยากถามว่าชอบฤดูฝนไหมเราก็นำคำว่าโมยาตีแปลว่าฤดูฝนไปใส่ในช่องแรกก็จะได้ประโยคว่าโมยาตีโกนิเตตลา โครงสร้างประโยคที่7เป็นโครงสร้างประโยคที่ว่าจุดจุดจุดประจำไหมหรือจุดจุดจุดสม่ำเสมอไหม เรามาดูกันในช่องแรกจะเป็นคำนามค่ะ ตามด้วยคำว่ามันมันแปลว่าประจำหรือสม่ำเสมอ ตามด้วยคำกริยา ปิดท้ายด้วยคำว่าลาเป็นคำถามแปลว่าไหม ยกตัวอย่างเช่นฝนตกเป็นประจำไหมเราก็นำคำว่าโมมาใส่ในช่องแรกนำคำว่าหยามาใส่ในช่องที่3จะได้ประโยคภาษาพม่าว่าโมมันมันหยาลา โครงสร้างประโยคที่8
မိုးဥတုရောက်ရင် နှစ်တိုင်းရေကြီးသလား။
တခါတလေရေကြီးတယ်နှစ်တိုင်းမဟုတ်ပါဘူး။
မိုးဥတုရောက်ရင် နှစ်တိုင်းရေကြီးသလား။
เมื่อถึงฤดูฝน น้ำท่วมทุกปีไหม
တခါတလေရေကြီးတယ်။နှစ်တိုင်းမဟုတ်ပါဘူး။
บางปีน้ำท่วม ไม่ใช่ทุกปี
เป็นโครงสร้างประโยคที่ว่า โดยเฉพาะจุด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 ทุกปี มาดูตรงช่องแรกนะคะ คือคำว่า အထူးသဖြင့် แปลว่า โดยเฉพาะ ถัดมาคือ คำนามที่เป็นสถานที่ ตามด้วยคำว่ามา เป็นคำกำกับสถานที่ แปลว่าที่ ตามด้วยคำว่า นิดได แปลว่าทุกปี ตามด้วยคำกริยา และปิดท้ายด้วยคำว่าแดค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราจะบอกว่าที่พุกามฝนแล้งทุกปี เราก็นำคำว่า ปะกัน แปลว่าพุกาม ใส่ตรงช่องที่2 แล้วนำคำว่าโมข่าว ที่แปลว่าฝนแล้ง ใส่ตรงช่องคำกริยา ก็จะได้ประโยคว่า အထူးသဖြင့် ပုဂံမှာ နှစ်တိုင်းမိုးခေါင်တယ်
ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องของฤดูกาลในตอนหน้านั้นเราจะพาไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้นติดตามกันด้วยนะคะ
မြန်မာပြည်မှာ ဥတုဘယ်နှဥတုရှိသလဲ။
သုံးဥတုရှိပါတယ်။
ဘာတွေရှိသလဲ။
နွေဥတု မိုးဥတုပြီးတော့ ဆောင်းဥတုပါ။ထိုင်းပြည်ရော
အတူတူပါပဲ။ထိုင်းလည်း သုံးဥတုရှိပါတယ်။မြန်မာပြည်မှာ ဆောင်းဥတု ဘယ်လက ဘယ်လအထိလဲ။
နိုဝင်ဘာလက ဖေဖော်ဝါရီလအထိပါ။
မိုးဥတုနဲ့ နွေဥတုရော။
မိုးဥတုက ဇူလိုင်လက အောက်တိုဘာလအထိ နွေဥတုက မတ်လက ဇွန်လအထိပါ။
ရှင်ဘယ်ဥတုအနှစ်သက်ဆုံးလဲ။
မိုးဥတုကိုအနှစ်သက်ဆုံးပဲ။
ဘာကြောင့်လဲ။
အပင်တွေစပါးတွေစိုက်လို့ရတယ်။ပတ်ဝန်းကျင်အခြေအနေစိမ်းနေတာပဲ။ခမရရောဘယ်ဥတုအကြိုက်ဆုံးလဲ။
စမာကအနွေဥတုအကြိုက်ဆုံးပဲ။
ပန်းတွေပွင့်ပြီးငှက်တွေချိုချိုသာသာအော်တတ်တယ်။
နွေဥတုရောက်ရင်မြန်မာတပြည်လုံးခန်းခြောက်သလား။
တချို့ဒေသပဲဥပမာပုဂံမှာခန်းခြောက်တယ်။
မိုးဥတုရောက်ရင်နှစ်တိုင်းရေကြီးသလား။
တခါတလေရေကြီးတယ်။နှစ်တိုင်းမဟုတ်ပါဘူး။